อาโยก็ขอสวัสดีชาวแวมไพร์ทุกๆคนทุกๆท่านกันด้วยนั่นเองนะคะ ก็สำหรับในส่วนของคลิปวิดีโอนี้เนี่ย เรานะคะมาอยู่ในส่วนของเกม Roblox อย่างใน map ที่มีชื่อว่า Stand Universe Revamp นั่นเองก็สำหรับคลิปนี้ก็ยังอยู่กับแฟนของเรากันอีกเช่นเคยเนาะ
อะฮิอะฮิอะฮิ
ใช่แล้วค่ะต้องขออภัยด้วยที่คลิปวันนี้เนี่ยลงดึกนะคะ ก็ลงก็น่าจะประมาณ2 ทุ่มได้มั้ง ถ้าทุกคนได้เห็นคลิปในส่วนของวันนี้นั่นเอง โอเค ในส่วนของไอ้เจ้า map นี้นะคะ เป็น map แนวโจโจ้ที่สร้างมาได้เมื่อ 2 ปีที่แล้วหรือว่า 2020 ที่ผ่านมานะคะ ทางเกมเขาเนี่ยก็อัปเดตล่าสุดก็คือเมื่อ 1 อาทิตย์ที่แล้ว หน้าปกของเขาเนี่ยค่อนข้างจะสวยมากๆ คนถูกใจก็เยอะมากด้วยเช่นกัน ก็เลยลองมาดูกันนะคะว่าแบบนี้น่าจะเป็นอะไรยังไง ก็หลังจากเข้ามาก็รู้สึกว่ามันค่อนข้างจะสวยนะคะ เดี๋ยวเราเนี่ยจะมาดูกันเลยว่าจะเป็นอะไรยังไงกันบ้างนั่นเอง แต่ว่าก่อนที่จะเข้าไปชมคลิปกันช่วยฝากกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe แล้วก็กดกระดิ่งเพื่อที่จะได้เป็นกำลังใจให้กับเราด้วยนั่นเองเนาะ แล้วก็ใครที่ยังไม่ได้ไปกดติดตามอีกช่องหนึ่งของเรา สามารถเข้ามากดติดตามกันได้นะคะ หรือว่าทำการเข้ามาดูช่องอีกช่องหนึ่งได้ เดี๋ยวจะทำการทิ้งลิงก์อีกช่องหนึ่งไว้ที่ใต้คอมเมนต์ ก็ช่วยไปฝากผลงานอีกช่องหนึ่งให้ด้วยนะคะโอเค ก็ในส่วนของความสำคัญของไอ้เจ้าแบบนี้นะคะสำหรับผู้เล่นที่เล่นบนคอมพิวเตอร์กับ mobile เนี่ยหรือว่ามือถือ สามารถเล่นแบบนี้ได้นะคะ ซึ่งถือว่าเป็นอะไรที่ค่อนข้างจะดีมากๆด้วยนั่นเอง โอเคมา อันนี้ก็หลังจากที่เข้ามาหน้าตัวเกมจะมีการแบบการ์ดเชิญอะไรอย่างนี้เนาะ ยินดีต้อนรับสู่ Stand Universe เราเนี่ย เหมือนจะให้มาเป็นเหมือนทางเกมเนี่ยเขาจะให้มาเป็น Stand Arrow 2 อันนะคะ แล้วก็ Locaca Fruit เพื่อที่ทำการเริ่มการผจญภัยอะไรประมาณนี้โอเค ก็จะได้มาเป็นอย่างนี้ฟรีๆเลย แต่ดูซิหลังจากที่เข้ามาในหน้าต่างตัวเกมตรงนี้เนี่ยจะมีอะไรกันบ้าง อย่างแรกที่เห็นนะคะ แบบนี้ภาพค่อนข้างจะแบบถูกใจเรานะ ชอบภาพที่มันเป็นแบบสีสดๆอะไรอย่างเงี้ย รู้สึกว่ามันค่อนข้างจะสบายตาแล้วมันดูแบบน่าเล่นกว่าเดิมมากๆนั่นเอง โอเค หลังจากที่เข้ามาแล้วนะคะ ทางด้านบนซ้ายจะมีเป็นรูปโปรไฟล์ แล้วก็ตามด้วย เลือดของเรานะคะ ซึ่งออกแบบมาได้ค่อนข้างสวยเลย ส่วนตรงทางด้านขวามือเนี่ยรูปแผนภูมิอันแรกจะเป็นการอัพค่า stat นะคะ จะบอกเป็นในส่วนของพวก stand เนาะ แล้วก็เหมือนจะบอกเป็น tier บอกข้อมูลของ stand ว่าหน้าตาของมันเนี่ยเป็นอะไรยังไงนั่นเอง ตรงทางด้านล่างของไอ้เจ้าค่า stat เนี่ยจะมีค่า gem นะคะ แล้วก็ค่าเงินเยนเนาะในเกมนั่นเอง คือตอนนี้เรามี stand แล้วเหรอ ก็ยังไม่มีนะคะ อาจจะแบบบอกข้อมูลเอาไว้นั่นเองสำหรับใครที่อยากจะดูเนาะว่าไอ้เจ้า stand ตัวนี้เนี่ยเป็น tier อะไรยังไง แล้วก็ค่า stat ของมันเนี่ยอยู่ระดับไหน ซึ่งถือว่าดีนะคะ ตรงจุดนี้ ระบบ settings กันบ้างดีกว่าฮะ สามารถใส่ group ID ได้จากตัวนี้นะคะ เหมือนจะเป็นการสร้างแก๊งนั่นเองหุยน่าสนใจ สามารถจอยแก๊งหรือว่า leave แก๊งตรงนี้ก็ได้เหมือนกันค่ะ อันนี้ก็คือใส่เป็นแบบหมายเลขแก๊งเนาะ แล้วก็น่าจะเข้าไปจอยกันได้นั่นเอง ต่อไปจะเป็นในส่วนของระบบโค้ดนะคะ สามารถใส่โค้ดได้ ใส่พวกโค้ดเอาไว้ได้จากตรงนี้เลย แล้วก็ถัดมาจะเป็นช่อง Item Storage สามารถเก็บได้เป็นจำนวน 6 ช่องด้วยกันนะคะ สามารถเก็บไอเทมได้ถึง 6 อย่างใน Item Storage นี้เนาะ แล้วก็อันสุดท้ายจะเป็น Game Pass ซึ่ง โอ้โห Game Pass เยอะเหมือนกันนะเนี่ย ไม่ว่าจะเป็น Push Arrow อะไรต่างๆนะคะ มีเป็นในส่วนของการ Spawn DO น่าจะเป็น Boss นั่นเองนะคะ โอ้โห เยอะมากค่ะ คุณผู้ชมสามารถมาดูเพิ่มเติมได้เลย W U S นี่คืออะไรไม่มั่นใจเหมือนกัน เดี๋ยวลองดูซิ ขอทำการลองปัก Arrow ครั้งแรกดูละกันนะคะ ในส่วนของหน้าตา Arrow จะเป็นหน้าตาลักษณะอย่างนี้นะคะ ค่อนข้างจะสวยเลย แต่ลองปักดูนะคะว่าจะเป็นอย่างไรชึบ เวลาปักเนี่ย หน้าจอจะขยายอย่างนี้แล้วก็มีเอฟเฟกต์นะคะ ไหนดูซิ โอ้ เราได้ badges มาด้วย สิ่งที่ได้มา เอ๊ะ เดี๋ยวนะ เราได้มาเป็นอีหยังอะคุณผู้ชม หรือว่าเราปักไม่ได้หรือเปล่า เดี๋ยวขอลองทำการบอกในส่วนของอันนี้ดูซิ คือ map นี้นะคะคุณผู้ชมจะเป็น map แนวแบบว่าโจมตีต่อสู้กันนั่นเองเนาะ ก็ในส่วนของ Skill Q เป็น Stand Appear หรือว่าเมื่อกี้คือเราปักไม่ได้หรือเปล่า กดตัว M สามารถดูข้อมูลต่างๆได้นะคะ มีจำนวนน่าจะเป็นเวลาเซิร์ฟเวอร์เนาะ มี0 EXP Archtung Baby Overall TRD Rarity Common อ๋อ ชิซุกะ Own Body โอ้จำตัวนี้ไม่ได้แฮะว่ามันอยู่ภาคไหนจำไม่ได้นะคุณผู้ชมแต่น่าจะไม่สามารถ spawn ได้อาจจะต้องแบบมีไอเทมบางอย่างเนาะ เออใช่ไหมน่าจะอย่างนั้นนะคะ มี Stand Unlockable อยู่ตรงทางด้านบนขวามือเลยนั่นเอง เฮ้ยค่อนข้างจะน่าสนใจนะคุณผู้ชมเป็น map ที่ค่อนข้างจะน่าสนใจกันเลยทีเดียว มีปุ่มปิดเสียงเพลงอีกด้วย โอเคงั้นต้องขอทำการรีละกันเวลารีก็ต้องทำการมีการถามด้วยนะคะ แล้วจะมีเอฟเฟกต์เป็นสีแดงเวลากินโลกาก้า fruit ไปด้วยนั่นเอง ก็จะได้รับ badges มาอีกอันหนึ่งนั่นเองฮะ นี่ปัก arrow ไปอีกสักอันหนึ่งดูซิ ขอ stand ที่มันสามารถ เฮ้ย เฮ้ย ตัวอะไรเนี่ย มันมาจากภาคไหนอะคุณผู้ชมตัวนี้ Luminia Overall อยู่ในระดับ Tier B เป็นระดับ Uncommon นะคะ มันจะมีสเกลเป็นพวกแบบน้ำแข็งอีกด้วย ไม่มั่นใจนะคะว่าเราเคยดูไปหรือยังนะ มันจำไม่ค่อยได้แล้วไม่ได้ดูแบบนานสักพักหนึ่งแล้วนะคะคุณผู้ชม โอเค แต่ถือว่า stand สวยกันเลยทีเดียวฮะ โอเค เดี๋ยวลองเก็บตังค์ดูซิ ในส่วนของเงินเนี่ยเหมือนจะได้มาทีละ10 บาท 10 บาทนะคะใน map นี้ โอเค เดี๋ยวเราขอลองดู skill ดูซิว่าจะเป็นยังไงกันบ้าง จะมีพวก dummy ให้เราทดสอบ skill ด้วยนะคะ โอเค อย่างแรกโจมตีปกติกันก่อน damage เนี่ยจะอยู่ที่ประมาณ 5 แล้วก็ dummy จะอยู่กับนิ่งนะ ซึ่งถือว่าเป็นอะไรที่ดีนะคะคุณผู้ชม ต่อไปจะเป็น skill E มีไหม ไม่มีเหรอ โอเค งั้นสกิล R ล่ะมีนะคะคุณผู้ชม สกิล R damage 11 นั่นเอง ตามด้วยสกิล T ไม่มีนะคะ สกิล F ไม่มี โอเคอ๋อแล้วก็ขอทำการอธิบายพวกแบบระบบของเกมนี้ก่อนนะคะ ทางหน้าเกมเนี่ยเขามีการบอกอะไรหลาย ๆ อย่างด้วยเกี่ยวกับ controls เนาะ ตัว Q จะเป็นการ stand appear หรือว่าเป็นการเรียก stand เข้ามานั่นเอง ตัว Z นะคะ หรือว่าตัว B เนี่ยจะแทนเป็นการ stand jump นั่นเองนะ สกิล C เป็นการกลิ้งนะคะคุณผู้ชม สกิล G เป็นการโพสท่า แล้วก็สกิล M เนี่ยจะเป็นการเปิดเมนูที่เราเนี่ยให้ทุกคนได้ดูกันเมื่อกี้ เดี๋ยวลองโพสท่าให้ดูละกันนะคะ นี่เวลาโพสท่าเป็นไง เออค่อนข้างเท่นะคะคุณผู้ชม สกิล C ก็จะเป็นการกลิ้ง สกิล Z ไม่ใช่ สกิล B หรือว่าตัวนี้มันไม่มี stand jump ว่ะคุณผู้ชมไม่มั่นใจเหมือนกันแต่กดไม่ได้นะคะ โอเค เดี๋ยวขอลองดูกดตัว M ดูสิ อันนี้เข้าใจแล้ว คือในส่วนของที่สกิลบางสกิลเนี่ยมันใช้งานไม่ได้นะคะ เพราะว่าเราเนี่ยต้องใช้ประมาณแบบค่า EXP นะคะ ค่า XP ที่เป็นสีแดงๆเนี่ยบอกเอาไว้เนี่ย ในการที่เหมือนแบบเรียนรู้สกิลนั้นๆเนาะ อย่างตรงจุดนี้เนี่ยจะเป็นการเพิ่มความสามารถของการต่อยหนักนะคะ ซึ่งน่าจะเป็นสกิล R แต่ว่าต้องใช้ในส่วนของค่า XP 45 นั่นเอง ถ้าอยากเรียนสกิลของ Swing นะคะ จะต้องมี Control ตัว T ใช่ไหมคะ ซึ่งจะสามารถกดได้ แต่ต้องมีค่า XP อยู่ที่ 80 อันนี้ทุกคนน่าจะเข้าใจกันแล้วใช่ไหมคะ ก็เดี๋ยวทำให้ดูเป็นตัวอย่างละกัน ไม่มั่นใจว่าค่า XP เนี่ยจะได้รับจากไหน ทำ quest หรือเปล่า เออ ใช่ทำ quest หรือเปล่าเอ่ย ขอลองสำรวจดูนะคะคุณผู้ชม เกมนี้เหมือนจะไม่มีปุ่มวิ่งให้นะคะ เออเหมือนจะไม่มี โอ้โห Locaca fruit คือเยอะมากฮะตรงนี้ เยอะแบบเยอะจริงจัง โอเค เดี๋ยวก่อนอื่น ค่า XP เนี่ยจะได้รับจากการโจมตีเจ้าพวก dummy พวกนี้เหรอ หรือว่ายังไงอันนี้คือไม่มั่นใจแต่ว่าข้างในเนี่ยเห็นเหมือนมีคนขายอะไรบางอย่างนะคะ ขอทำการลองเข้าไปลองคุยดูสิคะว่าขายอะไรบ้างนั่นเอง อ๋อ นี่จะเป็นแบงค์นะคะ Banker Cashing out today เป็นมันเป็นการร้านซื้อขายนั่นแหละค่ะคุณผู้ชมแต่ว่าต้องใช้บางทีก็เหมือนจะใช้ Robux บางทีก็ใช้ gem หรือว่าเงินเยนก็ได้นะคะ โอเค ประมาณนี้นะคะทุกคน เดี๋ยวลองดูซิมีอะไรให้เราสำรวจกันอีก บรรยากาศแบบค่อนข้างจะกว้างแล้วก็สวยงามมากๆอีกด้วยนะคะ โอเค มา ค่า XP เนี่ย ไม่มั่นใจแฮะว่าเอามาจากไหน ไหนดูซิ ขอทำการลองโจมตีเจ้า dummy พวกนี้ดูสิคะว่า ถ้าตีมันตายแล้วเนี่ย จะได้รับค่า XP มาด้วยหรือเปล่านะคะคุณผู้ชม โอเคทำการตีไปก่อน เอาจริงๆแบบนี้นะค่อนข้างจะน่าสนใจ เฮ้ย นี่ไง จริงด้วย ต้องตีพวก dummy นะคะ เพื่อที่จะได้รับค่าประสบการณ์ XP นั่นเอง โอ้โห แล้วแต่ละตัวนี่คือแบบ เยอะนะคะ เลือดมันเยอะมากแล้วได้ทีละ 5 XP เอง มันค่อนข้างที่จะน้อยไปหน่อย ถึงมันจะแบบว่าดูแบบมีอะไรหลายอย่างให้ทำแต่การฟาร์มนี่ค่อนข้างจะยากอยู่พอสมควรนะคะแบบนี้ โอเค คราวนี้น่าจะได้มาอีก 5 XP อีกหรือเปล่า ได้มาเป็น 5 XP อีกแล้วนะคะคุณผู้ชม โอเค งั้นดูจากโซนแล้วน่าจะแบบว่าเวลาค่อนข้างจะนานนะคะในการที่จะฟาร์มแล้วงั้นเดี๋ยวขอทำการพาไปดูคร่าวๆแล้วกันว่าแบบนี้เนี่ยจะมี Stand อะไรยังไงกันบ้างนั่นเองเนาะ และมี NPC คนไหนบ้างนั่นเอง ตรงจุดนี้มีอะไรให้เราสามารถเข้าไปในอาคารได้บ้างหรือเปล่าเอ่ย แถวนี้เนี่ยคือมี item แบบพิเศษพิเศษด้วยหรือเปล่าฮะ น่าจะมีเนาะ เดี๋ยวลองเข้าไปดูสิฮะ เนี่ยโลกาก้าฟคือแบบเต็มไปหมดเต็มถนนไปหมดเลยฮะคุณผู้ชม เอ้ยอันเขียวๆนั่นคืออะไรอะ สามารถทำเป็นซีมูได้หรือเปล่า Green Baby use on White Snake จริงด้วยฮะ ก็สามารถเอาไปใช้กับ White Snake ได้สำหรับไอ้เจ้าตัว Green Baby เนาะ โห แล้วคือการ spawn item นี่คือแบบ <laughs> เยอะมากฮะ เก็บก่อนแล้วก็เดี๋ยวขอทำการ re Stand ละกันนะคะคุณผู้ชม ว่าจะเป็นอย่างไรนั่นเองนะ เพราะว่าไอ้โลกาก้าฟลุกับแอโร่คือแบบได้รัวๆแน่นอน เดี๋ยวดูสิ สิ่งที่จะได้มาคราวนี้เป็นตัวเดิมอีกแล้วฮะ ตัวนี้เนี่ยน่าจะออกง่ายหรือเปล่าเอ่ย โอเค กินไปอีกหนึ่ง step ฮะคุณผู้ชม เหมือนเวลา reset เนี่ยของจะไม่หายนะคะ ถือว่าดีเลย โอเค อยู่ดิ เอ๊ะ ทำไมอันนี้ไม่ได้อะ เหมือนเราจะได้ Action Baby หรือเปล่า จริงด้วยค่ะ Action Baby ก็ต้องรีไปเรื่อยๆนะคะ ยังไม่ได้ Stand อื่นเลยนอกจากไอ้เจ้าสองตัวนี้นะเนี่ยอยากรู้เหมือนกันว่าแบบนี้น่าจะมี Stand แบบแปลกๆหรือเปล่าให้เราแบบทดสอบดูนะคะคุณผู้ชม เฮ้ย โอเค อันนี้ตัวใหม่ <laughs> เดี๋ยวนะ เดี๋ยวนะ อันนี้มันตัวอะไรเนี่ย ตัวนี้มีชื่อว่า Fast Food นะคะคุณผู้ชม โอ้โห ตามชื่อของมันเลย 2 XP ทำไมมันได้แค่ 2 XP เองอะเดี๋ยวดูสิ เหมือนในส่วนของพวกแบบStand Unlockable หรือว่าเป็นความสามารถของ Stand เนี่ยที่จะปลดล็อกได้มันเหมือนจะเท่ากันเลยหรือเปล่า พวกค่า XP อะไรประมาณนี้คุณผู้ชม มันจะใช้เท่ากันหมดเลยไหมไม่มั่นใจเหมือนกันนะคะ โอเค แต่ว่าเดี๋ยวขอลองทดสอบไอ้เจ้า skill ตัวนี้ดูสิคะว่าเป็นอย่างไรนะคะไอ้เจ้าตัว fast food ตัวนี้ ตอนแรก skill G เป็นยังไง อันนี้คือโพสท่าเฉยๆก็เหมือนบางตัวจะไม่มีแบบว่าหน้าตาของการโพสท่าด้วยนะคะ damage 5 skill E ตัวนี้มีนะคะคุณผู้ชมแต่ damage เพียงแค่1เท่านั้นเอง โอเค อุ้ยแต่ต่อได้รัวอยู่เหมือนกันนะ skill R ตัวนี้จะเป็นการเตะเอานะคะ skill T เฮ้ย อันนี้ทำไมมันกดใช้งานได้ skill หลาย skill จัง skill Y โอเค skill X นะคะคุณผู้ชมจะเป็นการป้องกันนะคะ skill X นะ โอเค ต่อยอีกรอบนึงนี้ นี่ดูฮะ รู้สึกว่ามันจะแอบค้างๆด้วยเวลาเราโจมตีอะคุณผู้ชมอาจจะเป็นที่คอมของเราด้วยนะคะ skill R นี่แหละ damage นี่แหละเรียบร้อย นี่ค่ะคุณผู้ชม 5 EXP ไม่มั่นใจเหมือนกันว่าจะมีตัวอื่นๆอีกหรือเปล่านะคะ ใน map นี้ที่เป็นแบบ dummy ตัวอื่นแล้วมันจะได้ XP เยอะกว่านี้ไม่มั่นใจเดี๋ยวขอลองสำรวจอีกสักเล็กน้อยแล้วกันเนาะโอเค ตรงจุดนี้ มันก็ไม่น่าจะมีอะไรแล้วนะคะคุณผู้ชมมันโอ้โห รู้สึก lag ๆเพราะว่าไอเทมพวกนี้มันเยอะแน่ๆเลยมันเลย lag นะคะ ไหนดูดิ โอเค ไหนลองดูสิคะคุณผู้ชมแบบนี้เนี่ยคนเล่นค่อนข้างจะน้อยเนาะใครที่อยากจะลองมาเล่นก็สามารถมาลองดูกันได้นะคะโอ้แต่เราเริ่ม lag แล้วสิคะคุณผู้ชม เฮ้ยเดี๋ยวดิ มีไอ้เจ้าพวก dummy พวกนี้ด้วยฮะเดี๋ยวนะ อันนี้คือไอเทมอะไรเนี่ยโอ้โห lag อะไรเนี่ยโอ้ไอเทมอันใหม่ฮะคุณผู้ชมตอนนี้จะมีชื่อว่า Upgrade Scroll คืออะไรอะ่ะ กดใช้งานไม่ได้อาจจะขอทำการเก็บเอาไว้ก่อนละกัน แล้วก็อีกอันนึงเมื่อกี้จะเป็น Harmon Training Marks นะฮะ สามารถเรียนรู้ระบบ Training ได้เหรอ เก็บไว้ก่อนละกันเนาะ โอเค เก็บไว้อะชึบค่อนข้างจะน่าสนใจนะคุณผู้ชมแบบนี้ค่อนข้างจะมี Stand แปลกๆเพียบเลย อาจจะกลับมากันอีกรอบนึงก็ได้ฮะแต่ก่อนอื่น เห็นไอ้เจ้าตัว dummy พวกนี้หรือเปล่าฮะ มันน่าจะเป็นตัวที่ได้รับ EXP ได้มากขึ้นอย่างแน่นอนเลย มีเลือดอยู่ที่ประมาณ 275 Evil Con Haste Stand User แล้วมันคือโจมตีเรากลับได้ด้วยนะคุณผู้ชมไม่ธรรมดานะ แต่ <laughs> มัน lag มัน lag มัน lag ฮะ โอ้โหเอ้ยเลือดแล้วเลือดของเรามันรีแบบเขาเรียกว่ายังไงมันเพิ่มขึ้นให้ด้วยเหรอฮะโอเคทุกคนหลังจากที่ lag นะคะไหนลองดูซิได้มา 20 อ๋อ XP เลยจริงด้วยฮะคุณผู้ชมก็คือถ้าพวก dummy เนี่ยมันเยอะขึ้นแล้วมันสามารถโจมตีเรากลับได้เนี่ยจะได้รับค่า XP แล้วก็เงินเนี่ยเยอะขึ้นอย่างแน่นอนฮะโอ้ค่อนข้างเจ๋งเหมือนกันนะคะแบบนี้โอเคต้องขอจบคลิปไว้ประมาณนี้ละกันนะซึ่งมันเป็นแบบที่ค่อนข้างจะน่าสนใจเลยสำหรับในส่วนของ map โจโจ้ที่มีชื่อว่า Stand Universe Revamp นั่นเองค่อนข้างจะน่าสนใจกันเลยทีเดียวนะคะโอเคก็สำหรับใครนะที่ชอบคลิปวิดีโอนี้ช่วยฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe แล้วก็กดกระดิ่งเพื่อที่จะได้เป็นกำลังใจให้กับเราด้วยนั่นเองเนาะโอเคสำหรับคลิปวิดีโอนี้ก็ต้องขอลาทุกๆคนทุกๆท่านกันไปก่อนละกันเอาไว้เจอในส่วนของคลิปวันพรุ่งนี้ละกันนะครับผม